รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรักบ้านเกิดนะครับในสัปดาห์นี้นะครับทอมก็ยังอยู่ที่ตำบลคลองโคนนะครับผมจังหวัดสมุทรสงครามครับซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับทอมได้พาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิต และก็ความรักบ้านเกิดของคนที่นี่นะครับรวมไปถึงพาคุณผู้ชมไปดูกระเตงซึ่งเรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมแต่ว่าในสัปดาห์นี้นะครับเรายังมีกิจกรรมได้ร่วมสนุกกันอีกเพียบเลย จะเป็นอะไรบ้างนั้นต้องติดตามชมให้ได้นะครับแต่ขอบอกไว้คำหนึ่งนะครับว่ามันมากๆครับ
อร่อยทุกที่ทุกเวลากับยูโรคัสตาร์ดเค้ก
จะไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย ตกไปเถอะ
ลุงวันนี้เมนูของเราที่เราจะทานมีอะไรบ้างครับ
ไปอีกแล้ว
โอ้ นี่เราไปตกป่าใช่ไหมพี่เต้ครับ ไปไหนก่อนเลย ฟาร์มหอยนางรมก่อน ไปจากนี่ไกลไหมพี่เต้
ประมาณ 3-4 กิโล
3-4 กิโล โอ้ก็ถือว่าไกลพอสมควรเหมือนกันนะพี่นะ ฟาร์มหอยนางรมกับฟาร์มหอยแครงนี่แตกต่างกันไหมพี่ ต่างกันยังไงบ้างฮะ
หอยแครงมันอยู่กับขึ้นเลน
ครับ
หอยนางรมเนี่ยเขาจะอยู่เป็นพวง มาแขวนไว้ไม่ให้ตก
อ๋อ ก็คือว่าถ้าเป็นหอยแครงเขาจะอยู่กับเลน แต่ว่าถ้าเป็นหอยนางรมเขาจะปลูกใช้เป็นไม้ให้มันมาเกาะ
เป็นพวง
เอาเป็นพวง
แขวนไว้
ให้เขามาเกาะ
โอ้มาแล้วมา
ระวังมันมีเพียงนะบาดมือนะ
โอเคครับ
ตัวเพียงเนี่ยตัวสาดเหนือไว้เหนือไว้
อ่ะ โอเคครับ
นี่ครับ
อันนี้คือหอยนางรมที่เขามา
อันนี้ของชาวบ้านชาวบ้านเขาเป็นกลุ่มชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้
อ๋อของชาวบ้าน อ๋อนี่เลยนี่เลย
นี่นะ
แล้วที่ปกติการเลี้ยงหอยนางรมแบบนี้ครับเขาใช้เวลาเลี้ยงนานไหมพี่กว่าจะสามารถจำหน่ายได้
ในเขตนี้ประมาณ8 เดือนครับ
8 เดือน
เลี้ยงประมาณ8 เดือน
8 เดือนก็สามารถจำหน่ายได้
ครับ
แล้วปกติอาหารที่เขาทานอะไรครับก็หอยนางรม
เขากินแพลงก์ตอนในน้ำทะเลนะฮะเพราะว่าน้ำทะเลมันจะขึ้นลง
อืม
อยู่ตลอดเนี่ยเขาก็คอยดักกินแพลงก์ตอนไม่ต้องให้อาหารนะฮะ
อืม ไม่ต้องให้อาหารเขาก็อยู่แบบนี้ของเขาเลย
แต่ว่าพวกนี้มันจะต้องให้เหนือพื้นดินขึ้นมา
อืม
ประมาณสัก50-60 เซน80 เซนแล้วแต่
อืมอืม
คือจมดินแล้วไม่ได้พวกนี้ต้องหาที่ยึดเกาะ
อ๋อ
แต่จมดินแล้วตาย
อย่างนี้ที่การเลี้ยงหอยนางรมได้มีเหตุผลหนึ่ง
น้ำเดินดี
มาจากน้ำดีด้วยไหมเพราะเราปลูกป่าชายเลนหรือว่ามีการที่เราพัฒนาปุ๊บทำให้น้ำดีขึ้นแล้วก็ทำให้สามารถเลี้ยงหอยนางรมได้มีส่วนไหมพี่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ 100% เลยฮะทุกอย่างนะก็มันกำเนิดมาจากป่าชายเลน เป็นห่วงโซ่อาหารเป็นระบบนิเวศ
ครับ อืม
ถ้าไม่มีป่าปั๊บพวกแพลงก์ตอนพวกสัตว์น้ำใบอ่อนใบอะไรมันจะไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์
เรียกได้ว่าดีเหมือนกันนะพี่นะเลี้ยงหอยนางรมเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่เพราะทรัพยากรดีชาวบ้านแถวนี้ก็จะได้ดูแลรักษาทรัพยากรต่อไปนะครับ
ใช่ใช่
แต่ผมรู้สึกว่าตอนนี้ <laughs> ผมจะได้เลือดแล้วล่ะพี่เอ้ย <coughs> เจ้าเพลียงเนี่ยทำพิษผมแล้วล่ะจ้าเอ๋เลือดใครวะเนี่ย ไหลปี๊ดไหลปี๊ดเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดีพี่เชษฐ์
ไปปลูกป่าชายเลนครับ
ปลูกป่าชายเลนกันต่อเลยโอ้โหกิจกรรมที่นี่เยอะพี่นะ
ไปรักษาระบบนิเวศให้สมบูรณ์หน่อย
ได้เลยมา โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปเลยดีกว่าพี่ไปครับไป สวัสดีครับป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อสังวานจ้ะ
ป้าสังวานนะป้ากำลังทำอะไรอยู่ครับผม
เก็บหอยจ้ะ
เก็บหอยเลยฮะนี่หอยอะไรครับป้า
หอยแครง
หอยแครงอะครับวันนี้เก็บได้เยอะไหมป้า
ก็แล้วแต่นะบางทีก็ได้20 10 กว่าโลอะไรอย่างนี้
อ๋อฮะ ผมขอดูนิดนึงครับนี่อ๋อนี่ใช่ไหม นี่ครับโอ้ พร้อมแล้วป้าเดี๋ยวผมลงไปเลยนะ
จ้ะ
ป้ามารับผมเลยดิครับ
ล
ลงได้เลยฮะ
งได้เลยลงได้เลยลง
ป้ารักผมมากๆโอ้โหป้าโอ้โห มันดื้อๆป้านะ โอ้โห ตอนนี้มันเข้าครับป้ามันเข้าไปในร่องต่างๆครับป้าครับ โอเคครับ
แล้วก็มือฟานนี้
ขวานหาหอยครับหอยไม่ได้อยู่ตรงไหนอะป้า
วิ่งที่เลนนี่แหละ
อุ้ยป้าผมเจออะไรอะอุ้ย อ๋อไม่ใช่หอยครับ
เนี่ยฟานนะเอาตีนคุยแล้วก็ฟานทางนี้ดิฟานทางนี้
ควานมาทางไหนครับ
เนี่ยฟานเนี้ยตีนคุยแบบ
คุยไปตีนคุยไป
แล้วก็มือฟาน
ฟาน
ฟานไม่ต้องให้ลึกก็หรอก
ไม่ต้องลึกมากฮะปกติหอยมันอยู่แถวไหนอะป้า อ๋อนี่ไงป้าเจอแล้วอุ้ยนี่ ใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ
ดินไม่เกี่ยว
ฟานเนี่ยฟานเรื่อยๆแบบนี้ฟาน
มาเรื่อยๆเลยฮะ
เรื่อยๆ
เฮ้ยผมเจอแล้วนี่ไง
ฟานเรื่อยๆเก่งมากเก่งมาก
นี่ไงเฮ้ยได้แล้วครับ อย่างนี้ป้ามาเก็บหอยทุกวันเลยป่ะครับ
เก็บทุกวัน
แล้วช่วงนี้ได้เยอะไหมป้า
ก็ได้20 10 กว่าโลอะไรก็เงี้ยแล้วแต่หอยจะ
อ๋อ
หนาจะบางอะไรเงี้ย
แล้วอย่างปัจจุบันนี้ราคาหอยราคาดีไหมครับป้า
มันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะตอนนี้โลแค่10 บาทเอง
อ๋อแล้วนี้ป้าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหม
มันก็บางครั้งก็ได้บางครั้งก็อยู่ได้บางครั้งก็ไม่ได้อะไรมันนี้
งั้นแสดงว่าป้าก็เก็บหอยอย่างเดียวเลย
เป็นบางวัน เก็บหอยอย่างเดียว
อ๋อแล้วอย่างนี้โดยปกตินี่เราใช้ชีวิตแบบไหนครับป้าเราไปซื้อเขาทานหรือว่าเราสามารถหาได้ตามท้องถิ่นของเรา
ก็ไอ้พวกปูพวกปลานะบางทีก็ซื้อเขาบางทีเราก็หาเขาอะไรเงี้ย
ก็คือปกติแถวนี้ก็มีอยู่แล้วล่ะ
มีอยู่แล้ว
ปูปลาหอยมีอะไรเยอะสุดป้าแถวนี้
มันก็บอกไม่ถูกนะมันมีหลายอย่างเงี้ยส่วนมากนะมันมีหลายอย่างมันเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด ก็คือปกติเราก็หาแถวนี้ทานได้เองเลย
หาทานเอง
ไม่ต้องไปซื้อเขาเนาะ
ไม่ต้องไปซื้อเขา
ก็ดีดีนะป้านะ นี่ผมยังไม่ผมไม่เห็นได้สักตัวเลยครับป้าครับ
ก็อยู่ที่เดียวต้องไปเรื่อยๆต้องไปเรื่อยๆแบบว่าไงเราต้องเอาตีนคุยไปนะแล้วก็มือฟานไปเรื่อยๆ
อ๋อต้องไปเรื่อยๆป้า มัน ต้องพุ้ยไป แล้วงี้ข้อสังเกตหลักๆนี่สังเกตยังไงครับว่าแถวไหนหอยเยอะหอยไม่เยอะ
เราก็ดูว่าทางไหนมันมีหอยมั่งอะไรแล้วก็ออกไปข้างนอก
อ๋อต้องออกไปดูใช่ไหมป้าโอเค
ตามหอย ออกไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวผมลองไปดูแล้วกันนะป้านะเดี๋ยวเจอกันป้าไปละ โอเคครับ เรียบร้อยครับขอบคุณป้ามากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอให้ได้หอยเยอะๆนะป้านะ
จ้าขอบคุณจ้า ดีโชค
เดี๋ยวไงป้าได้เยอะแล้วเดี๋ยวผมจะมาเอาของป้าด้วย
เอา
ดีไหมป้า ดี <laughs> ไป อึส แล้วลุงรักที่นี่ไหม
รัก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 
รัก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 เลยเหรอ
รักพอกับเมียเลย
อ๋อไปเล่นสกีก่อนสกีที่ในน้ำเนี่ยพี่อันนั้นอย่างเงี้ยนะ
อร่อยทุกที่ทุกเวลากับยูโรคัสตาร์ดเค้ก
ถึงแล้วตรงนี้ใช่ไหมครับที่บอกว่าเป็นพื้นที่ที่สมเด็จพระเทพเสด็จมาปลูกป่าณจุดนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
ตรงนี้นี่ปลูกตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงบ้างครับพี่เชษฐ์
ตรงนี้มันปลูกตอนปี 2547นะฮะครั้งที่5นะฮะ
ครับผม
ท่านเสด็จมาปลูกทั้งหมดใน5ครั้ง
5 ครั้งด้วยกัน
ที่เราจอดเรืออยู่นี่คือ 2547ครับครั้งล่าสุด
ก็คือครั้งล่าสุด นะครับ ครั้งล่าสุดที่ผ่านมานะครับอย่างที่สมเด็จพระเทพเสด็จมาที่นี่เนี่ยพระองค์ได้ตรัสหรือว่าได้พูดอะไรกับประชาชนที่นี่บ้างไหมครับ
ท่านก็พูดว่าเยอะนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะที่เนี่ยท่านบอกว่าไม่ให้ทำสะพานเดินป่าเลย เพราะว่าถ้ามีความเจริญเข้าไปเมื่อไหร่เนี่ยสิ่งที่เป็นธรรมชาติมันก็จะถูก
ครับ
เสียหายไปโดยที่ มันไม่มีใครดูแลจัดการ
ครับ
นั้นท่านบอกว่าถ้าจะมาชมป่าที่นี่ให้นั่งเรือมา เพราะว่าชาวบ้านอุตส่าห์ช่วยกันปลูกมาเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ควรจะมีรายได้
ครับ
จากตรงนี้ไว้หล่อเลี้ยง ช่วยเหลือดูแลป่าบ้าง
ครับผมถ้าเกิดอย่างนั้นนี่ทอมจะมีโอกาสได้เห็นไหมครับต้นไม้ที่สมเด็จพระเทพมาปลูกไว้ที่นี่
นะฮะ อ๋อได้เห็นแล้วฮะเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับตอนนี้ก็
อ๋ออยู่ไม่อยู่ไกลไหมพี่
ไม่ไกลฮะไม่ไกล
อ๋อแถวๆนี้เองใช่ไหมฮะ
แถวนี้แหละฮะที่เราจอดเรือกันเนี่ย
โอเค ได้ครับงั้นผมขอไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะพี่เชษนะ
เดี๋ยวไปดู ที่พาไปดูนี่เป็นท่านปลูกไว้5 ปีแล้ว
ครับผม
ตั้งแต่ปี45น่าจะสวยมากนะครับ
ได้ครับไปเลยครับลุง
Stay away from him, you shag.
บริเวณนี้ใช่ไหมครับบริเวณนี้ทั้งหมดก็คือเป็นบริเวณที่สมเด็จพระเทพ
ใช่ตรงนี้เป็นท่านเสด็จมาปลูกไว้ตอนปี2545ครับที่ตรงนี้นะ
อ๋อ ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะอ๋อที่เราเห็นอยู่นี้ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
โอ้โหเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแล้วตรงนี้ที่ปลูกก็คือเป็นต้นลำพู
ต้นลำพู
แต่ละชนิดเขามีความแตกต่างหรือว่าเป็นยังไงบ้างครับ
แตกต่างกันครับเพราะว่าในพื้นที่ที่เราจะต้องปลูกเนี่ยต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยความเหมาะสมเขาจะต่างกัน
ครับ
อย่างกงกลางเนี่ยเขาจะไม่ชอบที่ที่เป็นดินโคลนดินเลนชายทะเลแบบนี้
ครับ
เขาชอบที่ที่มันค่อนข้างแข็งแต่ลำพูกับแสมเนี่ยรากเขาจะแผ่ขยายไปตามผิวดินไปตามเลนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีรากที่แทงออกมาเขาเรียกรากอากาศเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าดินแข็งพวกนี้เขาจะแทงไม่
อ๋อคือแทงออกมาเหนือพื้นดินเลยเพื่อที่จะมารับอากาศ
เหนือพื้นดินเพื่อจะดึงอากาศกับรับน้ำขึ้นไปเลี้ยงลำต้น
เมื่อกี้เห็นมีน้องๆเนี่ยเขามาปลูกป่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่เชษฐ์
เป็นนักศึกษาจากเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กับจุฬานะฮะ
โอ้ย โอ้ยพี่เชษฐ์ครับพูดคำว่านักศึกษาที่ไรเฮ้ยใจมันวิวครับพี่ ไม่เขามาปลูกป่าใช่ไหมพี่
ครับ
และงี้ผมจะมีสิทธิ์ได้ปลูกป่าเขาไหมพี่
ได้ครับเดี๋ยวลงไปลุยได้เลย
จริงเหรอครับปลูกกับน้องๆนักศึกษาเลยพี่
จริงครับ ได้ครับ
อุ้ยสาวๆเลยนะแจ่มเลยพี่นะ
แจ่มมาก
โอ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปเลยแบบพี่
นะครับ
โอ้ยลุงครับไปเลยครับเดี๋ยวเขาหายหมด
Hidden behind a wall.
Each one is condemned to go in staring into space.
Each one is condemned to go staring into space. Each one is condemned to go staring into space.
Hidden behind a wall.
มือมือมือ
เฮ้ย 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 เป็นไงลุงเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับเฉยๆ
โอ้ยลุงเฉยๆแต่ผมเหนื่อยมากลุงเอ้ยโอ้ย เป็นไงบ้างลุงที่นี่ อุดมสมบูรณ์ดี
ครับผมสมบูรณ์ดีครับ
สมบูรณ์ดีอะครับ
สมบูรณ์ดีมากเก่าเยอะเลยตั้งแต่ไม่มีป่าพอมีป่า ก็ สมบูรณ์มากเลย
ครับ แล้วลุงชอบไหมอย่างนี้
ชอบครับชอบชอบ
ชอบนะครับ
ชอบมากๆเลย
แล้วปกติที่นี่ลุงทำอาชีพอะไรอยู่ครับปกติ
ประมงครับประมง
ประมง
น้ำตื้นเขาเรียกประมงน้ำตื้นเก็บไปแข่งขายรอเคยทำกะปิ
อ๋อเราเคยทำกะปิ
ใช่
ลุงเป็นคนที่นี่ตั้งแต่แรกเลยป่ะครับ
ครับผมตั้ง บ้านเกิดเมืองนอนที่นี่หมดเลย
อ๋อเกิดที่นี่เลย
ไม่ได้ย้ายไปไหนเลย
ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยแล้วแต่ก่อนกับปัจจุบันนี้มีความแตกต่างกันมากไหมลุง
แตกต่างกันมากไหมแตกต่างกันมากเมื่อก่อนนี้ป่าสมบูรณ์
ยังไงครับ เมื่อก่อนนู้นเลยฮะ
ก่อนเมื่อปี27 26 16 17 18นี่ป่าสมบูรณ์มากมีเป็นหมื่นไร่
ครับ
จากนั้นต่อมากุ้งมาทำบ่อกุ้งก็เลยไล่เรื่อยลงมาถึงทะเล
ครับ
ทั้ง28 29 30นี่ป่าหมดเลย
โอ้ยหมดเลยฮะ
จาก 20,000 กว่าไร่เหลือแค่800 ไร่
โอ้ยตอนนั้นเหลือ800ไร่แล้วเราทำอะไรอะลุงเราเพราะว่าปกติเราทำประมงอยู่แล้วใช่ไหม
ก็ ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นเราทำอะไรครับ
ก็ย้ายถิ่นฐาน
ย้ายเลย
ย้ายตัวเอง
ไปอยู่ไหนครับ
ไปอยู่เพชรบุรีบ้างมหาสมุทรสาครบ้าง
แล้วพอไปตรงนู้นเรารู้เราเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็ลำบากนะ
ความจริงๆมันไม่ใช่บ้านเกิดของเรานะลุงนะ
ใช่เป็นอาศัยทำกินลำบาก พอ30ไอ้3 34 35 36ป่าเริ่มมี
ป่าที่นี่เริ่มมี
สัตว์ เริ่มมีป่าเริ่มปลูกป่า
เริ่มกลับมาแล้ว
สัตว์น้ำเริ่มกลับมา
ครับผมแล้วพอเสร็จเราก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
ลง เราก็ไม่ไปไหนแล้ว
ไม่ไปไหนเลย
เฝ้าที่ของโคนนี่แหละ
นี่ ทำไมถึงคิดอยากอยู่ที่นี่ครับเพราะอะไรลุง
เพราะว่ามันสมบูรณ์แล้วอะ
ที่นู่นสู้ที่นี่ได้ไหม
ถามว่าพื้นที่ถ้าพื้นที่ก็ดีเราก็ดีด้วยดีทั้งสองข้างเลย
อ๋อ
แต่ว่าเราอยู่ที่นี่มันสบายกับเรา
ครับผม
อยู่กับครอบครัวเราสบาย
นี่
ไม่ต้องย้ายไปที่อื่น ไม่
แล้วลุงรักที่นี่ไหม
รัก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 
รัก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 เลยเหรอ
รักพอกับเมียเลย
ให้แต่งงานกับที่นี่เลยแต่งงานเลยไหม
ดีดีดี
เอ้ยแม่นะสุดๆเลยนะลุงนะ
ได้ได้ได้
และอย่างนี้ลุงนี่ช่วยอะไรพัฒนาอะไรเขาบ้างตอนนี้เห็นเขามีปลูกป่าลุงช่วยไหม
โอ้ก็ลุงทุกครั้งเลยครับที่ปลูกป่าลุงมาทุกครั้ง
มาทุกครั้งเลย
ครับผม
ลุงก็มาถ่ายกระดานเลนแบบนี้แหละ
ทุกครั้งเลยที่ก็มาปลูกกัน
แล้วชอบไหมครับลุง
ชอบชอบไม่ชอบทำเดียวรักมากๆเลย
นี่
เขาเรียกลุงคนรักป่า
นี่ โอเค อ้าวขอบคุณลุงมากแล้วกันอุตส่าห์มาถ่ายกระดานเลนให้เรานะลุงนะ
ครับผม ครับผม
โอเคครับขอบคุณลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
น่ารักมากๆเลยลุงเอ้ยแข็งแรงด้วยลุง
นะครับ
สุดๆไปเลย
แรงมันมีแต่แข่งว่าเคยแข่งแล้ว
ผมไม่เชื่อหรอก โอ้พี่ครับ นี่เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวเราไปเล่นสกีแล้วก็กลับบ้านเลย
อ๋อไปเล่นสกีก่อน
เล่นสกี
สกีที่ในน้ำเนี่ยพี่
อ่า
อันนั้นอย่างเงี้ยนะ
นั่นละ
แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านกัน
อ่า
โอเคได้เลยครับงั้นเดี๋ยวเราไปเลยพี่
ไป
อุปกรณ์ต้องใช้อะไรบ้างครับ
ใช้กระดาน
กระดานหนึ่งอันแบบเมื่อกี้
แบบเมื่อกี้ก็เชือกลาก
กระดานเชือก หมดแล้ว
หมดแค่นี้ละ
แค่นี้เลยไม่มีอย่างอื่นแล้วโอเคครับมางั้นผมพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าครับ
ไปล้างตัว
โอเคเอาล้างตัวก่อนโอเคครับได้ป่ะ โอเคพร้อมแล้วครับลุง นี่สกีของเราใช่ไหมฮะ
ครับใหญ่ครับ
ลุงงี้การเล่นมันต้องมีเทคนิคไหมลุง
มี ขาต้องแข็ง
มี ขาต้องแข็ง
ใช่แรงต้องเยอะ
แรงต้องเยอะอังเดี๋ยวลุงโชว์ให้ผมดูรอบนึงก่อนได้ไหม
ได้ เลยได้เลย
โอเคครับ เอาละ เย้ สุดยอด อ๋อเก่งมาก <laughs> มาลุงตาเขาแล้ว โอเค ไม่ยาก
พยายามเกาะข้างไว้นี่ดิพยายามเกาะเนี้ยนะ
ครับ
นี่พยายามเกาะนี้แหละเกาะยึดให้มั่นยึดให้มั่นเลย
โอเคฮะ ครับและมีเชือกเวลาเรายืนค่อยถือตรงนี้ไว้
อย่าปล่อยนะ ใช่กระดึงไว้
โอเคครับอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับวิถีชีวิตของชาวตำบลคลองโคนจังหวัดสมุทรสงครามแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าน่ารักมากๆแล้วก็สนุกมากๆเลยใช่ไหมล่ะและที่สำคัญนะครับในวันนี้นะครับเรายังจะได้ไปดูหอยนางรมนะครับแหมที่เรียกได้ว่าตัวใหญ่มากๆคุณผู้ชมฮะแล้วก็ได้เล่นสกีด้วยนะครับแหมฝีมือของทอมนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าไหมฮะเรียกได้ว่าไม่แพ้ชาวบ้านที่นี่เลยนะครับและในสัปดาห์หน้านี้นะครับเราก็ยังมีกิจกรรมมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกเพียบเลยจะเป็นยังไงบ้างนั้นติดตามชมกันให้ได้นะครับผมแต่ว่ามีทีเด็ดนะฮะนั่นก็คือการรอเคยนั่นเองรอเคยจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมกันให้ได้ในสัปดาห์หน้าครับและในวันนี้เราก็มีพุทธภาษิตดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยครับสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าสุกรังสาธุนาสาธุความดีคนดีทำได้ง่ายครับและก็ต้องขอขอบคุณรถกระบะ Isuzu D-Max Go Series ใหม่ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับกับรายการรักบ้านเกิดครับทุกวันศุกร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้ทอมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ตรงนี้นี่คือ
คือตรงบริเวณที่เขาจะรอเคย
รอเคย มาแล้วเนี่ยโอ้ยแบบนี้ใช่ไหมที่จะบอกว่าหอยสาว พี่นุ้ยจะพาผมมาดูอะไรครับ
มาดูบ้านพักอีกทางเรื่องหนึ่งของแขกที่จะมาเที่ยวนะคะธรรมดาเราทำแบบโฮมสเตย์
นกมีเยอะมากไหมลุง
เยอะ
ประมาณโดยประมาณลุงว่าประมาณกี่ตัว
โอ้เป็นพันเลย